It's designed for the golden defense capabilities.
ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เสนอแนวคิดสร้าง Golden Dome ระบบป้องกัน
ten Warthogs with twenty-one brand new F fifteen E X Eagle two fighter jets, the best in the world.
ขีปนาวุธขนาด ใหญ่ ครอบคลุม ทั่วน่านฟ้า สหรัฐ ไปจนถึงชาติ พันธมิตร แม้หลายฝ่ายตั้งคำถามว่าแนวคิดนี้จะเป็นไปได้จริงหรือไม่ แต่โดนัลด์ทรัมป์และกลุ่มผู้สนับสนุนเชื่อว่าเทคโนโลยีในปัจจุบันก้าวล้ำไปไกลเพียงพอแล้ว และในวันนี้สหรัฐพร้อมเดินหน้าป้องกันมาตุภูมิจากขีปนาวุธทุกประเภท และโดรนทั้งที่ติดอาวุธทั่วไปและอาวุธนิวเคลียร์ ปัจจุบันระบบที่ใกล้เคียงที่สุดคือไอรอนโดมของอิสราเอล ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐใช้งานตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด เพื่อสกัดจรวดและโดรนจากกลุ่มฮามาสและกลุ่มติดอาวุธพันธมิตร
To all of the European, or to many of them, uh, leaders, but they were representing the whole.
ผู้นำ สหรัฐระบุ ว่าระบบที่เขา เสนอจะมีขนาดที่ใหญ่กว่า ทันสมัย กว่าและซับซ้อน
And, uh,
มากกว่า
I think we had very good conversations yesterday.
ครอบคลุมการป้องกันทั่ว ประเทศ
Please.
สื่อหลายสำนักระบุว่าไอรอนโดมในอิสราเอลมีประสิทธิภาพในการสกัดจรวดสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเป็นหัวใจสำคัญของการป้องกันประเทศในช่วงความขัดแย้งกับฉนวนกาซาในปี สองพันสิบสอง และ สองพันสิบสี่ แต่ระบบดังกล่าวยังไม่สามารถสร้างเกราะป้องกันสมบูรณ์แบบได้ เนื่องจากการป้องกันภัยทางอากาศในปัจจุบันยังคงมีข้อจำกัด และไม่สามารถสกัดภัยคุกคามได้ทั้งหมด ซึ่งเป็นโจทย์สำคัญหากสหรัฐต้องการเดินหน้าสร้าง Golden Dome แม้ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้น แนวคิด Golden Dome ได้วางเป้าหมายให้เป็นระบบป้องกันขีปนาวุธจากอวกาศ อาศัยดาวเทียมหลายร้อยดวงในการตรวจจับ ติดตาม และระบุตำแหน่งของขีปนาวุธทั้งก่อนและหลังการยิง ครอบคลุมทั้งภาคพื้นดิน ทางทะเล และทางอากาศ ผู้นำสหรัฐระบุว่าร่างงบประมาณที่อยู่ระหว่างการหารือในสภาคองเกรสจะกันเงินไว้ สองหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐสำหรับเฟสแรกของโครงการนี้
We're talking about a hundred seventy-five billion dollars total cost
ซึ่งน่าจะใช้เม็ดเงินรวมสูง ถึง หนึ่งแสนเจ็ด หมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ
when it's completed.
และจะเริ่มได้ใช้งานก่อนหมดวาระ ขณะที่รายงานจากสภาวิจัยแห่งชาติสหรัฐ เคยประเมินไว้ตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ว่าระบบลักษณะเดียวกันอาจใช้งบสูงถึง แปดแสนสามหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หากคำนวณตามค่าเงินดอลลาร์สหรัฐในปัจจุบัน แต่คำถามสำคัญที่สุดยังคงอยู่ที่ว่าการสร้าง Golden Dome จะทำให้โลกปลอดภัยขึ้น
Send that across. We'll be seeing
หรือเสี่ยงอันตรายมากกว่าเดิม นักวิเคราะห์จำนวนไม่น้อยมองว่าโครงการนี้อาจจุดชนวนการ แข่งขันอาวุธรอบใหม่
Thank you very much.
โดยเฉพาะกับรัสเซีย
We appreciate it.
ท่ามกลางภาระงบประมาณก้อนโตจากสงครามในยูเครน รัสเซียอาจถูกผลักให้ทุ่มทรัพยากรเพิ่มเติม เพื่อพัฒนาอาวุธเชิงยุทธศาสตร์ แข่งขันกับแนวคิดของสหรัฐในยามที่เศรษฐกิจของประเทศกำลังเปราะบาง ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมาแนวคิดด้านระบบป้องกันขีปนาวุธของสหรัฐยังคงถูกจำกัดในขอบเขตที่แคบปัจจัยส่วนหนึ่งมาจากโลกยอมรับร่วมกันถึงภาวะเปราะบางร่วมระหว่างประเทศมหาอำนาจนิวเคลียร์ ซึ่งเป็นเงื่อนไขสำคัญของการยับยั้งสงคราม แต่ในโลกยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยขั้วอำนาจหลายฝ่าย โดยจีนยังคงเพิ่มคลังแสงนิวเคลียร์ และรัสเซียใช้คำขู่ด้านอาวุธนิวเคลียร์เป็นเรื่องปกติ แผนการสร้าง Golden Dome ของผู้นำสหรัฐอาจเป็นการสั่นคลอนสมดุลเชิงยุทธศาสตร์ครั้งใหญ่ หลักพื้นฐานของการยับยั้งด้วยอาวุธนิวเคลียร์ระหว่างประเทศที่มีศักยภาพใกล้เคียงกัน จะมีเสถียรภาพมากที่สุดภายใต้สองเงื่อนไขหลัก แต่ละฝ่ายจะต้องมีคลังอาวุธนิวเคลียร์ที่สามารถรอดพ้นจากการโจมตีได้มากพอ เพื่อรักษาขีดความสามารถในการตอบโต้ และก่อความเสียหายอย่างร้ายแรงได้อย่างแน่นอน แม้จะถูกโจมตีก่อนก็ตาม นอกจากนี้ฝ่ายตรงข้ามต้องตระหนักถึงสภาพความเป็นจริงข้อนี้ และเข้าใจว่าความพยายามใดๆที่จะหลุดพ้นจากเงื่อนไขของความเปราะบางร่วม จะไร้ผลโดยสิ้นเชิง แต่แผน Golden Dome กลับสวนทางกับหลักการนี้ และอาจตอกย้ำความกังวลในจีนและรัสเซียว่าสหรัฐมิได้แสวงหาเสถียรภาพ แต่กำลังมุ่งสร้างเกราะป้องกันแบบไร้ที่ติ เพื่อครองความได้เปรียบแต่ฝ่ายเดียว สุขสดชื่น สุขสมจิต ไทยพีบีเอส รายงาน